เปิดการ์ดโปเกมอนชุดใหม่นะครับ ชุดอัคคีสีครามนะ ซื้อจากร้านนายอินนะครับ แถมการ์ด promo ทั้งหมด สี่ ซองนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งสิ้น ห้า ซองอีกตามเคยนะ มาดูกันที่ซองที่ หนึ่ง เลยนะทุกคนนะ นะครับ เปิดมานะ เอาซองใบหลังมาไว้ข้างหน้านะครับ และเรามาลุ้นกันนะ เมื่อกี้มันเห็นขอบเงินเงินนิดนึงหรือเปล่า แล้วเปิดมาเป็น m p e l E X Card อาร์ อาร์ นะครับ ซองแรกนะ มาดูกันที่ซองที่สองครับ อ่ะ เราอยากได้ลิซาดอนใบข้างหลังนะ เป็นเมกาลิซาดอน X นะ อย่างเท่เลยนะครับ เปิดมาซองที่สองครับ และเป็นสลับการ์ดพลังงานยังไม่มีอะไรนะครับ มาฮะซองที่สามครับ ไม่เป็นไรครับ ยังอีกยาวฮะ มี สามสิบ ซองแน่นะ ตอนนี้เราเปิด ห้า ซองนะครับ ส่วนการ์ด promo เนี่ย เดี๋ยวเราไปทำคลิปแยกนะว่าเราจะได้อะไรนะครับ ซองที่สามเป็นฮิคารินะ ยังไม่มีอะไรนะ มาต่อกันที่ซองที่สี่ครับ นะครับลิซาดอนข้างหลังนี่คือราคาเนี่ยพุ่งแรงมากนะ อ่า เมื่อกี้เป็นใบโปเกมอน แซด เอ วางจำหน่ายแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาลงใบโฆษณาเนี่ยหลากหลายมากขึ้นนะ และซองที่สี่เป็นเพอร์มอสและซองสุดท้ายครับ อ่ะ ซองสุดท้ายของคลิปนี้นะ ในวันนี้นะครับ มาเราจะได้ใบดีตั้งแต่คลิปแรกเลยหรือเปล่านะครับ อ่า เรามาลุ้นกันนะทุกคนนะ เปิดมาครับ รับเฟรเซีย เมกุโรโกะ คาโว วิบราวา และ
Oh my god.